กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
นะครับ เห็นไหมมายาวเลยเห็นไหมจุดต้นตอของเรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันมาจากอเนกเหล่าธรรมทัศน์ที่อยากจะขึ้นไปอยู่ดวงจันทร์ ประชาชนทุกคนก็บอกว่าขึ้นไปเลยครับไปทั้งครม.เลยเอาพลเอกประยุทธ์ไปด้วยนะ นะ เอากันไปให้ครบเลยนะทั้งครม.และอย่ากลับมาอีกนะประเทศไทยไปตั้งดินแดนใหม่ที่บนดวงจันทร์กันไปเลยไปตั้งเวิ้งกันคุณกันไปเลยแล้วเอากฎหมายเนี่ย นะประชาชนก็บอกว่าไปทั้งครม.แล้วเอากฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบไปใช้ที่นั่นด้วยนะที่ดวงจันทร์อย่าเอามาใช้กับประเทศไทยเลย นะ ประเทศไทยเนี่ยต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้กับการที่อเนกเหล่าธรรมทัศน์เสนอว่าไปอยู่ดวงจันทร์ไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยประชาชนเกือบทั้งประเทศในเฮโลเสรพาละเห็นด้วยไปทั้งครม.เลยนะ เอเออเนี่ยเอาไปให้หมด นะครับนะธรรมนงธรรมนัสเนี่ยเอาไปให้หมดแล้วนะฮะอย่าลืมติดรัฐธรรมนูญปีหกสิบไปใช้บนดวงจันทร์ด้วยนะถึงขนาดนั้นครับพี่น้อง โอ้ยแล้วหากันขี้แตกขี้แตน นะความคิดนี้ออกจากอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงของเราได้ยังไง นะครับ นี่แหละสิ่งที่ผมจะพูด สิ่งที่ผมจะกล่าวสิ่งที่ผมจะเอามาขยายความนี่แหละผมถึงบอกว่าวันนี้รัฐมนตรีไทย ผมตั้งคำถามหนักๆดังๆเลยนะ รัฐมนตรีแต่ละตัววันนี้ คุณมีราคาค่างวดพอที่จะเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ วันนี้ไอ้ที่นั่งเป็นรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยคุณมีความรู้ความสามารถเพียงพอไหมหรือแค่มานั่งให้รู้ว่าอ๋อไอ้ไอ้บักหัวเขียบเนี่ยอ๋อเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมไอ้บักเขียบเนี่ยไอ้บักเขียบเนี่ย เป็นรัฐมนตรีแรงงานใช่ไหมไอ้บักเขียบนี้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ใช่ไหมไอ้บักเขียบนี้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขใช่ไหมคุณก็แค่เอามาตั้ง งั้นเอาใครมาทำงานก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเอาคนพวกนี้มาหรอก ถ้าคุณเอาแค่ความชอบใจคุณน่ะ ไม่เอาความเหมาะสมไม่เอาความรู้ความสามารถไม่ได้เอาความชอบธรรมมาแต่งตั้งคนให้มันเหมาะกับงาน วันนี้ก็เป็นได้แค่รัฐมนตรีบักหัวเขียบ เออเป็นแค่รัฐมนตรีบักสีดา เออนะ ไม่ต้องเอามาหรอกนะปล่อยให้มันเว้นว่างไปเถอะ นะครับเปลืองภาษีประชาชน แล้วเปลืองจริงๆวันนี้ผมก็เลยออกมาพูดในจุดตรงนี้สองวันแล้วนะเรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์สมานฉันท์ซึ่งไอ้ที่ผมตอกย้ำในไลฟ์ที่สองก็เพราะมันสำคัญกับประเทศชาติเพราะมันคือทางออกของประเทศ มาปรึกษาหารือนะมาปรองดองกันมันคือทางออก ของประเทศจริงๆมันคือกุญแจที่ทำให้ประเทศเนี่ยสามารถที่จะเปิดประตูบานนี้แล้วให้ทุกคนเนี่ยเดินไปจับมือไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีหาทางออกร่วมกันไปได้แต่วันนี้คุณเอาใครมาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์ เอามาเนี่ยมันก็เกิดนะรังแต่ความแตกร้าวเกิดขึ้นแล้วแล้ววันนี้ทางออกของประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนอ่ะคุณบอกว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลแห่งอะไรคอมโพรไมซ์เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแต่วันนี้การกระทำคุณคือเผด็จการ คุณไม่ต้องการให้มีการประนีประนอมอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณไม่ต้องการให้มีการพูดคุยใดๆทั้งสิ้นคุณไม่ต้องการรับข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นของกลุ่มผู้เรียกร้อง มันชัดเจนกันอยู่แล้วว่านี่คือการกระทำของรัฐบาลแล้วคนที่ ความคิดนี้ที่ออกทั้งหลายทั้งปวงมันออกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าไม่ต้องการพูดคุย ไม่ต้องไม่รับข้อเสนอไม่รับคำชี้แนะอะไรใดๆทั้งสิ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชัดเจนที่สุด วันนี้ผมถึงหมดความเลื่อมใสหมดความอ่าอยากใช้คำว่าหมดความเลื่อมใสที่ผมไม่เคยเลื่อมใสอยู่แล้ว ในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดอีกอย่างทำอีกอย่างพูดอีกอย่างทำอีกอย่างมันคืออะไร ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ถูกไหม วันนี้เนี่ยราคาค่างวดถ้าเป็นพ่อค้านะถ้าเป็นพ่อค้าเปรียบประยุทธ์เป็นพ่อค้านะ ไปค้าขายต่างประเทศไปค้าขายกับคนที่เขานะมีต้นทุนทางด้านด้านสังคมที่สูงเนี่ย พ่อค้าอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีราคาค่างวดเลยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำประเทศเป็นผู้นำรัฐบาลแล้วกลับกลายเป็นคนพูดอีกอย่างทำอีกอย่างไม่มีสัจจะอ่ะพูดกันง่ายๆอ่ะ ภาษาพ่อค้าไม่มีสัจจะเลาะแหละไม่มีจุดยืน คุณคิดว่าคนอื่นที่เป็นพ่อค้าด้วยกันเป็นผู้นำประเทศที่เป็นประเทศอื่นเขาจะเชื่อมั่นในผู้นำประเทศไอ้คนนี้ไหม โอ้ยคุณเอ้ย ขนาดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีขนาดประชาชนของตัวเขาเองเขายังสับขาหลอกงงกันไปหมดทั้งประเทศเขายังหลอกคนของเขาเองได้สับขาหลอกประชาชนวันนี้พูดอย่างบอกว่าคอมโพรไมซ์พรุ่งนี้ก็เป็นอีกอย่างสับขาหลอกประชาชนด้วยกันเองคือพูดง่ายๆสับขาหลอกพวกเดียวกันเองงงกันชิบหายวายป่วงหมดพอเขาจับติดก็ไปแห่ใส่เขาพอเขาจับติดก็ไปแห่ใส่เขาถามว่าพลเอกประยุทธ์เป็นหมาหรือว่าเป็นคนไปแห่ใส่เขาไปขู่เขา ไปจะดำเนินคดีกับเขาเนี่ยผู้นำต่างประเทศหลายๆประเทศท่านดูสิครับมีไหมที่ศรัทธาเลื่อมใสในพลเอกประยุทธ์อยากจะพูดคุยอยากจะมาพูดคุยทำความรู้จักกับผู้นำ ของไทยเป็นผู้นำรัฐบาลไทยโอ้ยประเทศนั้นก็อยากจะมาหาประยุทธ์ประเทศนี้ก็อยากจะมาหาประยุทธ์มีมั้งไหมไม่มีเลย ไม่เห็นเลย มีแต่ผู้นำของประเทศต่างๆล้วนแต่ตีตัวออกห่างจากพลเอกประยุทธ์เป็นบุคคลที่น่ารังเกียจแห่งปี พลเอกประยุทธ์อะน่ารังเกียจ เอาคุณดูไม่น่ารังเกียจได้ไงอยู่โดดเดี่ยวขนาดนี้ ผู้นำประเทศอื่นก็ไม่เอาสักประเทศอะโดดเดี่ยวไหมเล่า หรือจะเถียง ฮะหรือจะไขว้ <laughs> หรือจะไขว้กับผม เอาถูกไหมเล่า มีผู้นำประเทศไหนเขาคบค้าสมาคมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างวันนี้มีไหม ไม่มี ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาว่างไม่ใช่ว่าเขายุ่งจัดทางด้านการเมืองเขาต้องไปจัดการไม่ใช่แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีใครคบครับ <laughs> ถ้าเป็นเพื่อนในห้องเดียวกันไม่มีใครเอากูเลยเพราะอะไรก็อย่างที่ผมบอกอะในประเทศตัวตัวเองอ่ะก็หลอกกันไปหลอกประชาชนของตัวเองกันหลอกกันไปหลอกกันมาพูดอีกอย่างทำอีกอย่างบอกจะเรียกปณีประนอมแต่โอ้โหแจกหมายเนี่ยหมายเรียกไม่ได้หยุดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันคืออะไร นะแจกหมายเรียกเรียกแล้วจับจับแล้วขังขังแล้วปล่อยอพอปล่อยแล้วก็เรียกมาอีกเรียกมาอีกก็จับอีกจับอีกแล้วก็ปล่อยอีกอยู่อย่างเงี้ยครับนะ เนี่ยสมานฉันท์ คุณดูสิครับพอบอกว่าหนักหนักเข้าหนักหนักเข้าบ้านเมืองต้องหาทางออกโดยการตั้ง กลุ่มคนมาพูดคุยกันหาทางออกก็ดันเอาแรมโบ้มาอย่างเงี้ย เออเอาแรมโบ้อีสานมาอย่างเงี้ย แล้วเอาใครมาอีกเอาธนากรมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะหาทางออกยังไงล่ะครับพี่น้อง มันจะหาทางออกยังไง ทางออกเนี่ยไม่มีแต่ทางตันน่ะมีไอ้ที่รู้ๆว่าไม่มีทางออก คุณเข้ามาสู่วังวนของรัฐประหารของคสชเนี่ยนะ เป็นระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ยเล่นเอาชิบหายเลยหาทางออกกันไม่เจอกันเลยทีเดียวประชาชนงงกันไปหมดหาทางออกไม่เจอรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเข้ามาได้แต่ออกไม่ได้นะครับพี่น้อง เออ ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ไม่นานผมอยู่ไม่นานเดี๋ยวผมมาแค่แค่รักษาความอยู่ไม่นานอยู่ไม่นานล่อเข้าไปเจ็ดปีแล้ว ประชาชนก็ขับไล่กันแล้วสาดน้ำก็แล้วนะถีบหัวก็แล้วนะตบหัวก็แล้วประยุทธ์ยังไม่ออก เนี่ยคุณดู นะเสพติดแต่อำนาจยึดติดแต่ลาภยศสรรเสริญมันก็จะหาทางออกไปไม่ถูกหรอกแล้วมันก็พยายามที่จะหาเหตุผลร้อยแปดพันเก้าในการที่มันจะอยากจะอยู่ตำแหน่งอ่ะโอ้ยเดี๋ยวประชาชนเดือดร้อนแล้วใครจะเก่งกว่าผมพลเอกประยุทธ์มีคนเก่งกว่าผมอีกเหรอถ้าผมลาออกไปเนี่ยประเทศจะเดือดร้อนนะเออนะมีการขู่ผ่านสื่ออีกว่ามีใครเก่งเท่าผมไหมไม่มี คุณดูสิครับ วันนี้ ล่าสุดสดสดร้อนร้อนเลยซึ่งไม่อยากจะพูดกันเลยทีเดียวนะปปช ปปชตีแผ่ข้อมูลออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐาธิปัตย์ในยุคคสช.
นะถือไม้กายสิทธิ์มาตรา สี่สิบสี่ เป็นที่ตั้งกำจัดคนเห็นต่างทางด้านการเมืองอย่างราบคาบ ใครไม่เห็นด้วยเรียกมาปรับทัศนคติใครไม่เห็นด้วยใครต่อต้านรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เรียกมาปรับทัศนคติ ปรับสักอาทิตย์สองอาทิตย์ดูสงบปากสงบคำเจียมตัวก็ปล่อยตัวมันไป สุดท้ายวันนี้นะครับไม่รู้แตกคอกับลูกน้องเก่าหรือว่าอะไรยังไงปปช.คณะป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติออกมาเปิดเผยข้อมูลเป็นหลายลักษณ์อักษรเลยว่ายุคคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเป็นผู้นำอยู่ในส่วนของสมัยยุคคสช.มีการโกงกิน ทุจริต มากที่สุด นะมากที่สุดในบรรดาที่เคยมีรัฐบาลมา โอ้โหเอาแล้วสิครับโอ้ข่าวนี้มาถึงหูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ร้อนปัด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 เหมือนเหมือนโดนน้ำร้อนลวก ออกมานะให้ข้อมูลกับสื่อต่อว่าต่อว่าปปช.ใหญ่เลยว่าคุณมั่วหรือเปล่า คุณวัดมาจากไหน ว่าที่มีการคอร์รัปชันโกงกินกันเยอะที่สุดในพลในยุคคสช.เนี่ย ยุคนี้ถือว่ายุคที่สุดในประวัติการคุณเอาข้อมูลมาจากไหนปปช.คุณมั่วหรือเปล่าอันนี้เป็นคำ คำพูดของพลเอกประยุทธ์นะคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ว่ายุคคสช.ทุจริตทุจริตโกงกินมากที่สุดคุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ คุณจะเอาตัวเลขที่ประชาชนร้องเรียนเป็นฉบับเป็นหนังสือในแต่ละฉบับฉบับฉบับมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันฉบับในการร้องเรียนการทุจริตในช่วงคสช.และเอามาวัดว่าอันเนี้ย ในยุคคสช.ซึ่งมีผมเป็นผู้นำเนี่ย เป็นยุคที่โกงกินที่สุด ตั้งแต่นะใช้คำว่าเป็นยุคที่โกงกินที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียวคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมเสีย เพราะผมเป็นผู้นำคสช.ในตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เอาแล้วล่ะครับมาตีโอ้ยตายแล้วคสช.เรียกมันมาตบหัวหน่อยสินะใครเป็นประธานปปช.นะมากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างนี้ได้ยังไงไปดูข้อมูลมาใหม่ไปทำข้อมูลมาใหม่เลยอย่างนี้เนี่ยมากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเงี้ยไม่ได้มันผิดทาง ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยโกงกินและจุดตรงนี้แหละครับผมจะบอกพ่อแม่พี่น้องเป็นหัวข้อที่ทำให้ฝ่ายค้านจะยกจะหยิบยกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์กันอย่างยกใหญ่ ในศึก อภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังใกล้จะมาถึงนี้ ฝ่ายค้านก็หยิบยกนะ report หรือรายงานของปปชเนี่ย ที่บอกว่า นะยุคคสช.โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นยุคที่โกงกินคอร์รัปชันมากที่สุด มาโจมตีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือรัฐบาลลุงตู่สองในศึก นะครับ ซักฟอก อภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี่แหละเออเป็นไงเป็นไง นะครับ ผมไม่กลัวหรอกครับหนึ่งหนึ่งสองเอาต่อให้หนึ่งหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ต่อให้ต่อให้มาตราห้าร้อยผมก็ไม่กลัวครับนะครับไม่ได้ไม่ได้ท้าทายนะฮะแต่สิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมเอามาเล่า มันคือข้อมูลความเป็นจริง นะครับผมไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวครับขอบคุณที่เตือนขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณแฟนเพจที่เป็นห่วงจริงๆประเด็นวันนี้นะครับเอามาพูดเอามากล่าวกัน ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องฉุกคิด ว่าตัวแทนเราเนี่ยนะที่เราเลือกเข้าไปแล้วนั่งกระดิกตีนกระดิกหัวแม่เท้าหัวแม่โป้งกันในสภาเนี่ยเขาทำงานกันยังไง มีประสิทธิภาพมากพอไหมที่จะมาเป็นผู้นำเราสสคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครม.นะ ที่อยู่ในครม.เป็นรัฐมนตรีแต่ละคนมันมีความรู้ความสามารถมากกว่าผมพูดได้เลยนะชาวบ้านตาดำๆคนจนยังมีความรู้ความสามารถมากกว่ารัฐมนตรีบางคนเลยคุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหม มันเป็นสิ่งที่มันพูด มันไม่ผิดหรอกคุณมันถูกต้องเลยแหละ เพราะพวกนี้พอไปนั่งในครม.เนี่ยสมองมันฟอหมดอ่ะมันไม่ทำงาน กระดิกนิ้วรับภาษีรับ เบี้ยหวัดหลวง ประชาเอ่อของประชาชนไปเป็นเดือนๆก็แค่นั้นแหละคุณดูสิ เสนอ ให้ไทย มีจรวดขึ้นไปดวงจันทร์อย่างเงี้ย มันใช่เรื่องไหมมันหาอะไรทำดีกว่าไหม ฮะ หรือพูดง่ายๆอเนกเหล่าธรรมทัศน์ไปเล่นไกลๆไปเล่นตรงโน้นไป ไปเล่นไกลๆไป นะไม่มีใครคิดหรอกว่าความคิดเด็กน้อยอย่างนี้จะออกจากปากของอเนกเหล่าธรรมทัศน์ นะหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทย โอ้ยตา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 ยนะฮะ หัวข้อดังกล่าว นะในส่วนของหนังสือที่ออกจากปปช.ที่บอกว่ายุคคสช.เป็นยุคที่คอร์รัปชันโกงกินเยอะที่สุดในประวัติการเนี่ยฮะก็จะเป็นหัวข้อที่ ให้ฝ่ายค้านหยิบยกออกมานะแล้วเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเออก็คอยติดตามกันดูนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ ผมพูดวิพากษ์วิจารณ์อยู่บนข้อมูลความเป็นจริงเน้นย้ำนะเน้นย้ำก่อนอยู่บนบทบัญญัติข้อมูลความเป็นจริง ไม่ได้เฟกไม่ได้ใส่ไฟไม่ได้ไม่ได้บวกนิสัยนิสัยผมไม่มีบวก ตรงๆฮะเข้าใจผิดก็เข้าใจผิดเข้าใจถูกก็เข้าใจถูก วิพากษ์วิจารณ์กันคือไลฟ์สไตล์ผมผมเป็นคนพรรคการเมืองก็จริงอ่าผมเกริ่นก่อนผมผมอยู่ในพรรคการเมืองก็จริงแต่ไลฟ์สไตล์อันนี้คือไลฟ์สไตล์ผม นะผมชอบวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านการเมืองการทำงานติชมเพื่อให้มันมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นอ่ะอันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ผมซึ่ง ทำไมผมวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไม่ได้ มันจะตายใช่ไหม ฮะ มันจะกินข้าวไม่ได้ใช่ไหมมันจะปวดท้องใช่ไหม ก็ไม่ใช่ ส่วนคนที่บอกว่ามึงว่างคุณคุณสิรวิทย์ว่างจัดมานั่งวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอยู่ได้นะนะไม่หาทำอย่างอื่นไว้แล้วอ้าวแล้วคุณทำอะไร คุณทำอะไร คุณทำไม่ได้คุณก็นั่งเฉยๆ แต่วิพากษ์วิจารณ์แล้วประชาชนได้รับประโยชน์จากการวิพากษ์วิจารณ์ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ดูแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชน มันก็เป็นบวกกับสังคมมันไม่เป็นลบนี่ครับถูกไหม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือข้อมูลความเป็นจริงคือข่าวที่ผมเอามาเล่า แล้วเอามาวิเคราะห์บทวิเคราะห์ ว่ามันจะเป็นยังไงมันถูกต้องไหมก็โยนให้สังคมคิด ร่วมกันคิดร่วมร่วมกันวินิจฉัย ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้ามาประชาชนก็เข้ามาตั้งเยอะตั้งแยะมาดูผม ก็ไม่เห็นจะแปลก ก็แต่ละคนก็มีความรู้ความสามารถกันทั้งนั้นประชาชนที่อยู่ที่ฟัง Facebook Live ผม ก็มาช่วยวิเคราะห์มันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งประเทศแล้วมันผลเสียตรงไหนล่ะครับพี่น้อง ป้า <laughs> นะฮะเออนะ นะ จงดีใจอีกไม่กี่ปีเรามียานอวกาศเป็นของตัวเองแล้วแต่วันนี้นะครับเล่นเรือดำน้ำกันไปพลางๆก่อน <laughs> เล่นเรือดำน้ำกันไปพลางๆก่อนนะก่อนที่จะมียานอวกาศเดี๋ยวให้รัฐบาลกู้เพิ่มก่อน กู้เพิ่มสักประมาณสัก นะแปดสิบล้านล้าน เอาให้ใช้หนี้กันนะสิบยี่สิบชั่วอายุคนคนไทยก็ยังไม่หมดเอาอย่างนั้นดีกว่านะอเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็ทำได้ครับ นะ he can do and he do he can do everything นะนะ มีความรู้ความสามารถถ้าเปล่าด็อกเตอร์ซะเปล่าผมถึงบอกว่าด็อกเตอร์มันเป็นแค่กระดาษใบหนึ่งแค่นั้นพี่น้อง ตราบใดที่คุณอยู่เหนือกว่าคนอื่นแต่จิตใจคุณต่ำกว่าคนอื่นเนี่ย ใบประกาศแค่ใบเดียวมันช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณยังเอาตัวคุณไม่รอดคุณเชื่อผมไหม เพราะฉะนั้นคำว่าด็อกเตอร์อย่าเอาไปข่มคนอื่นเขานะคุณดูที่ด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์อะไรเสนอมียานอวกาศไปขึ้นไปถึงดวงจันทร์ วันนี้เนี่ยผลิตรถยนต์เองให้ได้เสียก่อนไหม ฮะ วันนี้เนี่ยผลิตรถอ่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเครื่องบินเหาะให้ได้ ก่อนประเทศอื่นดีกว่าไหม ฮะ ถูกไหม วันนี้เนี่ยทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีทั้งประเทศก่อนดีกว่าไหม ถูกไหม เออ บ้าบอบ้าบอ